สวัสดีครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายนปี หกเจ็ด นะครับ วันนี้ก็จะวางแนวทางรัฐบาลไทยนะครับเนาะให้ เอฟ ซี ทางช่องเพื่อเป็นแนวทางเหมือนเดิม วันนี้เป็นของบ่าวสารคามนะครับเนาะ นี่เป็นของบ่าวสารคามเอง เรียกว่าจะไม่ลงนะครับเนาะ เลยคิดมาลงดีกว่าครับเผื่อมีคนชอบจะได้ไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ไว้ครับเนาะ เรียกว่าจะซื้อคนเดียว จะลงไว้เผื่อมีคนชอบด้วยนะครับเนาะจะได้ไปซื้อลอตเตอรี่ไม่เสียหายนะครับเนาะลงไว้ไม่เสียหายไม่เป็นไม่เป็นไร ชอบก็จัดขัดก็ผ่านครับเนาะลงให้เป็นแนวทางเหมือนเดิม รัฐบาลไทยนะครับ วันนี้วันศุกร์นะครับเนาะวันศุกร์ก็มีลาวพัฒนาฮานอยด้วยนะครับเนาะมีลาวต่อด้วยที่ฮานอยลาวพัฒนาเหมือนเดิมนะครับ ก็เป็นแนวทางครับเนาะพูดถึงฮานอยเมื่อวานก็เสียดายนะครับเนาะบ่าวสารคามพิมพ์ผิด ไม่มีใครทักมาเลยนะครับเนาะลงซ้ำหนึ่งสามสามหนึ่งครับเนาะที่จริงต้องเป็นสามศูนย์นะครับเนาะไม่มีโชคก็เป็นอย่างนี้นะครับเนาะก็วันนี้มีเวลาลงให้ใหม่นะครับเนาะฮานอยลาวพัฒนาแก้ตัวใหม่นะครับ <coughs> คลิปนี้เป็นของรัฐบาลไทยงวดวันที่หนึ่งธันวาคมปีหกเจ็ดนะครับ ก็วันนี้ไม่ได้อัดคลิปสดเหมือนเดิมนะครับ ก็คลิปพาน้องนนท์มาปั่นจักรยานออกกำลังกายนะครับ แล้วก็ก่อนกลับบ้านก็ให้อาหารปลาเหมือนเดิมเหมือนเช่นเคย ที่สวนสุขภาพลัดหลวงนะครับ ปลาเยอะแยะนะครับเนาะให้เท่าไหร่ก็ไม่พอโยนไปหายโยนไปหายนะครับเนาะเห็นเขากินแล้วก็มีความสุขนะครับเนาะการทำบุญการให้อาหารปลาก็เป็นการทำบุญอีกชนิดหนึ่งนะครับเนาะให้เขาอิ่มท้องก็ต่อชีวิตเขาก็เป็นการทำบุญอีกชนิดหนึ่งก็ถือว่ามาเที่ยวก็ได้แนวทางไปด้วยในตัวเหมือนเดิมเน้นไปที่แนวทางนะครับ ก็ก่อนดูผลงวดที่แล้วนะครับของบ่าวสารคามงวดที่แล้วบ่าวสารคามให้บนล่างเด่นเจ็ดเด่นเก้ารองเจ็ดนะครับงวดที่แล้ว เด่นเก้ารองเจ็ด <coughs> จะพูดให้เก้าสอง เก้าสาม เก้าห้านะครับ แล้วก็เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดห้า เน้นที่เก้าสาม เก้าห้า แล้วก็เจ็ดห้านะครับงวดที่แล้วแนวทางรัฐบาลไทยเขาออกสอง สอง หนึ่งนะครับ สองสองหนึ่ง เกือบเป็นตองสองนะครับเนาะ สองสองหนึ่ง บ่าวสารคามไม่มีครับเนาะมีแต่เก้าสองใกล้เคียงที่สุดนะครับ กับเจ็ดสอง ก็ ไม่เข้านะครับเนาะเลขเด่นเลขตั้งหลัก ไม่ถูกจับคู่ลำบากนะครับเนาะไม่ว่าอาจารย์ไหนเซียนไหนก็แล้วแต่ ถ้าเลขเด่นเลขตั้งหลักมีน้อยคนนะครับเนาะ เลขเด่นเลขตั้งหลัก ไม่มาแต่จับคู่มาน้อยคนมาก งวดนี้แก้ตัวใหม่นะครับเนาะงวดนี้หนึ่งธันวาคมปีหกเจ็ดนะครับหนึ่งธันวาคมปีหกเจ็ด คัดมา เอฟ ซี นะครับเนาะ <coughs> ถ้าชอบจัดไปครับเนาะ งวดนี้ผมทำจัดแบบฝืนใจตัวเองนะครับเนาะงวดนี้ เอาตัวรองมานะครับเนาะเอาตัวรอง ทุกทีเอาตัวเด่นมานะครับทุกทีทุกงวดนะครับ เที่ยวนี้เอาตัวรองมาแทนครับเนาะตัวเด่นไม่ค่อยมานะครับ อย่างงวดที่แล้วเด่นเจ็ดเด่นเก้านะครับเนาะ แปดไม่เด่น เด่นเก้าเด่นรองเจ็ดครับเนาะพูดผิดงวดที่แล้วเด่นเก้ารองเจ็ดจับคู่ให้เก้าสองเก้าสามเก้าห้า เจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดห้านะครับเนาะเน้นที่เก้าสามเจ็ดสามเลย พี่เขาไปออก แปดสามสามแปดนะครับเนาะ ไปออกตัวรองแทน เที่ยวนี้เอาตัวรองนะครับเนาะมาแทนดูที่จะเป็นยังไง แก้ทางมวยนะครับเนาะ วันนี้บนล่างนะครับเด่นสี่รองห้านะครับ เด่นสี่รองห้า ใครสะดวกจดจดไว้นะครับหนึ่งธันวาคมปีหกเจ็ดสัญจรครับเนาะวันนี้สัญจร น่าจะชัวร์แล้วคือภาคเหนือวันเราก็เชียงใหม่นะครับเนาะมี เอฟ ซี เซียนทวีก็พูดเมื่อวานในคลิปนะครับเนาะว่าน่าจะเชียงใหม่ <coughs> ก็ฝ่าสัญจรไปให้ได้นะครับเนาะฝ่าสัญจรไปด้วยกัน หาเงินเที่ยวปีใหม่นะครับเนาะ บนล่างนะครับ บนล่างเน้นบนเหมือนเดิม เด่นสี่รองห้านะครับ จับคู่นะครับ สี่หนึ่ง สี่สอง สี่สาม ถ้าห้ามาก็ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสามนะครับ ทวนอีกครั้งนะครับ บนล่างเด่นสี่รองห้าจับคู่สี่หนึ่ง สี่สอง สี่สาม ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสามนะครับ หกคู่ เที่ยวนี้เอาชุดรองมานะครับเนาะ ชุดเด่นไม่มานะครับเนาะเปลี่ยนใจ ผมเด่นเด่นแปดเด่นเก้านะครับเนาะ ผมเด่นแปดเด่นเก้า <coughs> พูดผิดนะมั้ยเด่นเจ็ดเด่นแปดเด่นเจ็ดเด่นเก้าเหมือนเดิมนะครับเนาะพูดผิด ชนกันเยอะที่สุดของบ่าวสารคามนะครับเนาะ พูดง่ายได้ตัวเดิมงวดที่แล้วนะครับเนาะตัวเด่นที่สุดชนกันเยอะที่สุดแต่ไม่เอามานะครับเนาะเอาชุดรองมา เพราะที่ผ่านมามันชอบเข้าชุดรองนะครับเนาะ เลยเอาชุดรองมา จะเป็นยังไงลุ้นไปด้วยกันนะครับ <coughs> ถ้าไม่ชอบข้ามไปนะครับเนาะชมเพื่อความบันเทิงเหมือนเดิม หกคู่นี้นะครับเนาะให้เน้นไปที่ สี่ หนึ่ง สี่ สอง แล้วก็สี่แล้วก็ห้า หนึ่งนะครับ สี่ หนึ่ง สี่ สอง ห้า หนึ่ง สามคู่นะครับเนาะขีดเส้นใต้ให้แดงๆ ก็ถ้าหกคู่นี้ไม่ทำงานนะครับเนาะก็กันไว้ที่ สี่ เจ็ด ห้า เจ็ด นะครับ สี่ เจ็ด ห้า เจ็ด สองคู่นะครับเนาะ ก็ ทั้งหมดทั้งมวลเน้นไปที่บนนะครับล่างก็ธรรมดาเหมือนเดิม เน้นไปที่บน ก็ครบถ้วนนะครับสำหรับแนวทางของบ่าวสารคาม งวดวันที่หนึ่งธันวาคมปีหกเจ็ดนะครับเนาะ เดือนนี้ออกสามครั้งนะครับเนาะธันวาคมเรา ออกวันที่หนึ่งวันที่สิบหกแล้วก็สามสิบนะครับเนาะสามสิบ ถ้าเป็นเหมือนทุกปีนะครับเนาะจะอยู่ประมาณนี้ <coughs> เดือนนี้ลุ้นกันมันครับเนาะลุ้นธันวาคมสามงวดซ้อนเลย ก็ประมาณนี้นะครับเนาะ ก็ใครชอบก็หยิบจับลอตเตอรี่ไว้เลยนะครับเนาะใครชอบไม่ชอบไม่เป็นไรครับเนาะ ชมเพื่อความบันเทิงครั้งแรกนะครับเนาะที่บ่าวสาม เอาตัวรองมานะครับเนาะ ทุกวันจะเอาตัวเด่นมา เที่ยวนี้เอาตัวรองมาลุ้นดูจะเป็นยังไงส่งลง ส่งขึ้นเวทีดู เผื่อตัวรองทำงานนะครับ ตัวเด่นตัวรองมีสิทธิ์ออกได้หมดนะครับเนาะที่เด่นแล้วคือเรา ที่ว่าเด่นคือเราเห็นมันชนกันเยอะที่สุดเราถือว่าเด่นเราคัดมานะครับ นี่เอาชนกันรองลงมานะครับเนาะ ก็สี่หนึ่ง สี่สอง ห้าหนึ่งนะครับตัวนี้จัดไปนะครับเนาะจัดไป เดี๋ยวใครไม่ชอบที่ผมบ่าวสามจับคู่ให้ก็ไปชอบสี่ชอบห้าเหมือนบ่าวสารคามจะไปหาคู่ประกบเองได้เลยนะครับเนาะ หาประกบเองได้เลย นอกเหนือจากสี่หนึ่ง สี่สอง สี่สามก็เป็น สี่ห้า สี่หก สี่แปด สี่เก้าก็ว่าไปนะครับเนาะถ้าชอบสี่เหมือนบ่าวสารคาม หรือถ้าชอบห้าเหมือนบ่าวสารคามก็อย่างที่บอกนะครับเนาะก็ไปหาตัวประกบอื่นได้เลยที่เหลือนะครับเนาะคู่ที่เหลือ หกคู่ที่เหลือ ประกบได้เลยนะครับ ก็ประมาณนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับเนาะก็ทุกคนเฮงๆรวยๆเจอกันคลิปหน้านะครับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ